เบิ่งดูเบิ่งดู แต่ว่า บ่ทันได้แกะเบิ่งเด้อครับเด้อ <laughs> มันตกห่อละสิบกว่าบาทสิบห้าบาทมั้งนี่โอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับเอามาคนเดียวพี่น้องได้ส้มเนื้อมาได้พี่น้องเด้อบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องมากินข้าวอยู่อยู่ป่ามื้อนี้ ส้มเนื้อ ส้มเนื้อเมืองพ้นพี่น้องเป็นส้มเนื้อ ห่อละอัน ถุงหนึ่งมันมีอยู่สี่ห่อพี่ห้าห้าสิบบาทพี่น้องว่ามาแกะเบิ่งพี่น้องเบิ่งจังได เบิ่งดูเบิ่งดู แต่ว่า บ่ทันได้แกะเบิ่งเด้อครับเด้อ <laughs> มันตกห่อละสิบกว่าบาทสิบห้าบาทมั้งนี่โอ้ นี่พี่น้องซ้ำนี่ <laughs> เอา เออห่อบ่ใหญ่พี่น้องห่อใหญ่อยู่แต่ว่ามันแกะออกมามันใบตองนะครับเนาะ เอาก็คือว่าล่ะ ซื้อน้ำตลาดซื้อน้ำอันนี้ก็ ก็คือว่าแหละพี่น้องมันต้องห่อใหญ่ไปก่อนนะ แกะแกะให้เบิ่ง โอ้ยห่อบักใหญ่นึงเอ้าอีหยังนี่วะ ตัวนี้อีหยังนี่วะ ใบตองตัวนี้ <laughs> ใบตอง เหลือห่อซ้ำนี่พี่น้องเอา เอาแกะให้เบิ่งจริงๆเลยนะครับเด้อ นะบ่มีอวยมื้อนี้เอาเอาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน สองห่อได้ซ้ำนี่ <laughs> กับส้มผักเสียนอ่าส้มผักเสียนอาหารบ้านเฮาต้มหน่อไม้ มาพี่น้องมา จวดๆเลย พริกโดดน้ำอืม กินข้าวปลามันต้องเสียพี่น้อง ใส่พริกโดดไปนำพี่น้อง อืม แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันห่อหน่อยพอเด้อ ห่อห่อใหญ่อยู่พี่น้องแต่ว่าแกะออกมามันเบิ่ง ให้เบิ่งกันชัดๆเลย นะ นี่พี่น้อง มาจากตลาดก็ไม่แน่แหละพี่น้องนะเดี๋ยวโอ้ย <laughs> เนี่ยเหลือซ้ำนี่ <laughs> เหลือซ้ำนี่พี่น้อง ส้ม ส้มตลาดอะไรแนวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่เคยเฮ็ดเองเนาะครับเนาะ พูดนะ อุ้ยอันนี้ก็ซ้ำกับส้มพุ่นหนาปึ๊กเลย <laughs> โอ้ เนาะพี่น้องว่าว่ากัน พวกขาเนาะ มันขายเอาเงินได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นขายเอากำไรเด้มาธรรมดาแหละ อืม ต้องพริกโดด ผมซื้อมา สี่ห่อมันห้าสิบบาทพี่น้อง มันเป็นสี่ห่อร้อยเด้อสี่ห่อห้าสิบบาทก็ก็สมเพิ่นละ <laughs> ข้างในหน่อยหนึ่ง สูตร ส้มเนื้อ สูตรประหยัด ประหยัดเนื้อพี่น้อง <laughs> สูตรประหยัดเนื้อแต่ว่าเปลืองใบตอง หักซะเลย อืม อากาศร้อนพี่น้อง ก็เลยมากินข้าวอยู่ห้องหน้า ลมพัดวีวี สี่ห่อ ห้าสิบบาท ละ ตกห่อละสิบกว่าบาทสิบสองบาท ก็ตามราคาพี่น้อง <laughs> เบิ่งเอา แค่เบิ่งอีก อืม ล่ะ ใบตองอะไรอยู่ด้วยหอบหนึ่งหมดเนาะ เบิ่งครับ อยู่ไสล่ะอยู่นี่ พี่น้อง นี่อยู่นี่ <laughs> ใบตอง หลายขนาด สมบักบัวเขากันขนาด อืม คักพี่น้อง ส้มเนื้อตลาด ห่อละสิบบาท จำบ่ ตามราคานะ เสียง <coughs> งาตาลพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง พริกก็ได้ งามมันก็ <coughs> งามดีพี่น้องงามมัน แซ่บอยู่ผมว่าแต่ว่ามันหน่อยเนี่ย ก็ตามราคาละ อื้อหือ พี่น้องโอ้ ใส่พริกโดดคักอยู่ อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้อง นี่เขาสงกรานต์นะ แห้งร้อน ย่านมันมากินน้ำมันว่ามันย่านแค้นมา <laughs> ย่านแค้นเขาว่ะ บ่มีน้ำสดมันว่าพี่น้อง คำเดียวหรอก ตกห่อละสิบบาท สิบสองบาทพี่น้อง สม อิ่มพี่น้อง <laughs> อืม ใบตอง ห้าห่อพี่น้อง เตะเบิ่ง พุ่นน่ะ ห้าห่อไอ้พี่น้องแกะออกห้าห่อว่าซั่นโอ้ยเอ้ยห้าหกห่อห้าหกห่อแหละ พุ่นน่ะ <laughs> แบบหลาย ก็ตามราคาพี่น้องก็ได้มาจากตลาดเนาะห่อตีเป็นห่อละสิบกว่าบาทนะครับ ออกมาก็ซ้ำนิ้วโป้แหละนี่พี่น้องแต่ว่าห่อใหญ่แห้งอยู่พอแกะมาอยู่ซ้ำนิ้วโป้นะครับ เอาก็จะว่ากันเพิ่นเพิ่นเฮ็ดขายนะครับเนาะเอาลองเอามากินเบิ่งนะครับมันเป็นจังไดนะครับก็แซ่บของเพิ่นอยู่นะครับเอาก็ตามราคาพี่น้อง <laughs> คันซาวบาทก็สิคันซาวบาทก็สิใหญ่กว่ากันอันห่อละซาวบาทก็ใหญ่กว่านี้มันก็สิตามราคานะพี่น้องร้อยนึงก็สิใหญ่กว่านี้จังซี่นะครับ อันนี้อันนี้ห่อน้อย ตีไปห่อละสิบกว่าบาทนะครับ เอาคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อกำลังใจฮ่องป่งเฮ็ดคลิปดีๆนะครับวันนี้เป็นส้มเนื้อตลาดห่อละสิบกว่าบาทพี่น้องก็บ่ใหญ่บ่ได้ตามราคาแซ่บของแท้นะครับเด้อกับส้มผักบัวนะครับเอา วันนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ